สิพาไปเที่ยวน้ำตกจ้ามื้อนี้ น้ำตกอันนี้กะเป็นน้ำตกที่มีชื่อเสียงของประเทศสโลวีเนียคือกัน อากาศมื้อนี้กำลังดีจ้า มื้อเช้าเนาะกะกำลังเย็นๆ
I remember last time we come here.
What the color, huh?
Ah, beautiful.
Yeah, nice.
เสียงน้ำตกเนาะ แต่กะบ่แม่นน้ำตกที่เราสิเบิ่งดอก เพราะว่าอันนั้นมันสิอยู่สูงขึ้นไปอีก หนทางกะเป็นตาย้านได้จักหน่อย เพราะว่ามันสิย่างเลียบเลาะริมเขาไปแบบนี้ล่ะจ้ะ สายน้ำนี่กะมันกะไหลมาจากน้ำตกที่เราสิขึ้นไปเบิ่งนั่นแหละจ้ะ อยู่เทิงภูพู้น น้ำกะสิสะอาดสะอ้าน เพราะว่ามันบ่ได้ผ่านอิหยังมาเลย น้ำต้นน้ำเนาะ แล้วกะทางนี้มันกะ เขารักษาความสะอาดดี บ่มีมลพิษ น้ำนี่กินได้เลยเด้อ ภาพที่เห็นอยู่ทางหน้านี่สะกดจิตข้อยเลย ข้อยเกิดความสงสัยเลยต้องย่างแวะเข้ามาเบิ่ง จักว่าแม่นไผเบิ่งแหมจ้ะ มาเรียงก้อนหินเล่น บ่แม่นคนเดียวเล่นเด้นี่เนาะ มันก็ต้องหลายคนล่ะมันเรียงได้จั่งซี้ เป็นงานศิลป์เลยแหมจ้ะ คือสิว่างแรงเนาะ คนมาเฮ็ดนี่ก็ได้ เบิ่งแหมจ้ะ กองตุ้มปู้ตุ้มปุ้มอยู่ กะเทิงภูนี่มันบ่มีบ้านคน แล้วกะนักท่องเที่ยวเขาก็ช่วยกันรักษาความสะอาด มันก็เลยบ่มีขยะให้เราเห็นเลยจ้ะ เบิ่งแหมสะอาดสะอ้านดีแรง เห็นข้างหน้าเขาเจ้ากำลังซ่อมทางย่าง น้ำตกปิดจ้า เราสิขึ้นไปบ่ได้ เพราะว่าหนทางพังคือว่าล่ะจ้ะ ฝนตกแรงหลาย กะคือสิได้เบิ่งน้ำตกน้อยๆที่เราผ่านมาเมื่อกี้นี่ล่ะจ้ะ อันนี้มันก็งามคือกันเนาะ แต่ว่าอันนั้นมันสิงามกว่านี้หลายจ้ะ กะบ่เป็นหยังเนาะ เราก็ย่างกลับไปทางใหม่ ไปเที่ยวหม้องใหม่ บ่อึดแต่หม้องเที่ยวดอกจ้า บ่ได้เที่ยวน้ำตก เฮาก็มาเที่ยวทะเลสาบกันเนาะ ทะเลสาบคลานสกากอร่าหรือบ่นอ อันนี้เพิ่งมาครั้งแรกจ้ะ อยู่มา9 ปีข่อยก็เพิ่งมานี่แหละจ้ะ ครั้งแรกในชีวิตข่อย บรรยากาศมันก็สิเป็นแบบว่าสงบ อากาศกำลังเย็นสบาย นักท่องเที่ยวก็บ่พลุกพล่าน แล้วก็น้ำใสใส ตรงนี้เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงของประเทศสโลวีเนียเลยก็ว่าได้จ้ะ เพราะว่าถ้าหน้าหนาว เดี๋ยวเขาเจ้าก็มาเล่นสกีกันแถวนี้ พอหน้าร้อนนักท่องเที่ยวเขาก็มาย่างเบิ่งธรรมชาติแบบนี้ล่ะจ้ะ หม้องนี้สงสัยเขาเฮ็ดให้คนมานั่งอ่านหนังสือ จักว่าเลาอ่านหยังเนาะ หุ่นอันนี้ก็ได้ หม้องเที่ยวหม้องนี้มันอยู่ในเขตของเทือกเขาแอลป์ เทือกเขาอันนี้มันก็ครอบคลุมหลายๆประเทศเนาะจ้ะ หม้องนี้มันก็เลยงาม เขาเปรียบเทียบประเทศสโลวีเนียนี่ว่าเป็นสวิตเซอร์แลนด์สอง มันงามคล้ายๆกัน เบิ่งเป็ดจ้ะ เป็นฝูงเลย หลายแฮง มันหากินปลา อยู่หม้องนี้น้ำมันบ่เลิก แต่ก็แนมไปบ่เห็นปลาเด้ จักว่ามันไปอยู่ไสคือกัน แถวนี้มันสิมีความหนาวเย็นกว่าเขตอื่นอยู่ ดีแต่ว่ามีแดด พอสวยมามันก็เริ่มอุ่น บ่หนาวแฮงปานใด นักท่องเที่ยวก็มีกิจกรรมหลายอย่างให้เฮ็ดจ้ะ บางคนก็มักย่าง บางคนก็เห็นบ่จ้ะ ปั่นจักรยาน ถ้าบ่คร้านก็บ่อึดแต่กิจกรรมมีให้เฮ็ด เอ๊ะ แต่ว่าก็บ่เห็นคนว่ายน้ำเด้อ ญ้อนว่ามันตื้นหรือว่ามันหนาวจั่งใดบุ ข่อยมานี่ข่อยอยากมาถ่ายรูปกับโตอันนี้ล่ะแหม มันเป็นสัญลักษณ์ประจำทะเลสาบแห่งนี้ คนขึ้นถ่ายรูปจนก้อนหินเหลื่อมหมดแหม ทะเลสาบหม้องนี้ก็บ่กว้างปานใดจ้ะ ย่างแป๊บเดียวก็รอบ อันนี้เป็นบรรยากาศรอบๆทะเลสาบจ้ะ มันสิเป็นทะเลสองอันติดกัน ถ้าเฮาย่างเมื่อยแล้ว เฮาก็สิมานั่งดื่มก็ได้จ้ะ เพราะว่าก็มีร้านเครื่องดื่มไว้บริการอยู่ คนอยู่นี่ก็มักดื่มเด้อจ้ะ กาแฟเบียร์จั่งซี้ขายดีขายดี เผอิญบ่ได้นั่งดื่มก็เลยบ่ฮู้ว่าเครื่องดื่มเขาแพงบ่นะจ๊ะ กิจกรรมอีกอย่างหนึ่งก็คือพายเรือ เห็นบ่จ๊ะ เขามีเรือให้เช่านำ คิดเป็นจั่งใดบุ ครึ่งชั่วโมงหรือชั่วโมง แล้วแต่เฮาหรือบ่ แต่ก็บ่เป็นตาย้านจ้ะ เพราะว่าน้ำมันบ่เลิก เห็นบ่จ๊ะ แนมเห็นพื้นอยู่แหม น้ำมันใสแรงใสจนเห็นทุกอย่างที่อยู่ใต้น้ำสะอาดสะอ้านแรงถ้าเราบ่อยากย่างอ้อมไกลเขาก็มีสะพานข้ามห้วยให้เราย่างเบิ่งน้ำจ้ะ อันนี้ปลาน้อยหลายหลายข้อยย่างไปเบิ่งแหม เห็นแต่ลูกปลาดอกจักว่าแม่ปลาอยู่ไสฝั่งนี้สิเป็นแม่น้ำบ่ไกลจากทะเลสาบจ้ะ แม่น้ำนี่ก็มันก็ไหลมาจากเทิงภูพู้นเนาะจ้ะ อาจสิไหลมาจากน้ำตกที่พวกข้อยสิไปเที่ยวนั่นแหละ น้ำก็บ่หลายปานใดดอกจ้ะ แต่ว่าก็ไหลแรงอยู่ สะอาดสะอ้านเป็นตาเล่นแรงประเทศสโลวีเนียนี่ก็ขึ้นชื่อเรื่องความสะอาดติดอันดับโลกเลยเด้อจ้ะ เที่ยวแล้วก็หาแวะกินข้าวเที่ยงกันจ้ะ
A psa sta doma boste lahko.
Ja, itak.
Jabolčni sok.
A če vam dam bedančevo za dve, je ful mesa. Ful mesa, pa če še nobeno neseš malo pa mačko.
Bo še ta.